กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยสี่สิบบาทนะกับเกมมาจองเวสองของเราเหมือนเดิมนะมาไปที่ bet ห้าบาทกันเลยดีกว่านะมา มาจังหวะนี้ห้าบาทดอกแรกยังไงอย่าเพิ่งโอ้โหเหงาเหงาและก็เหงา มาเล่นมาจองเวต้องใจเย็นนิดนึงนะใจเย็นนิดนึงจังหวะนี้โอ้โหห้าไม่มานะ แม่ โอ้โห เหมือนจะเหมือนจะโดนโอ้โหเหมือนจะขนเกลือมาอีกหรือเปล่ามาตรงนี้จังหวะนี้ยังไงโอ้โหพ่อหนุ่มพ่อยอดชายมาดิพ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โหพ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โหเอ้ย แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะโอ้โหดู มาทีละสองฟองไงเองอะมาทีละสองฟองไง มาวายสามตัวเฮ้ย มีอีกหรือเปล่าฮะโอ้โห มันน่าจะมีอีกนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งเหงาดิ โอ้แต่ให้กันแป๊บเดียวแล้วก็เหงาไม่เอานะ ยังไงยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชายเออมา เอ้ยทีแรกมาแล้ววะ มาแล้วคนเกลือมาด้วยหรือเปล่านะจังหวะนี้ฟรีแรกโอ้โหดอกแรกก็เหงาดอกสองก็เหงาดอกที่สามไม่เหงาว่ะจังหวะนี้อะไรต่อมีวายโอ้โห มีวายยังไม่ไหลนะมึงนะ นะบางทีนะ นะบางทีนะสองขีดมาหรือเปล่า สองขีดไม่มาเอาอย่างอื่นไปแทนจังหวะนี้สองขีดมาเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหสี่ร้อยสามสิบสาม นึกว่าจะไม่มาแล้วนะสองขีดเมื่อกี้นะอืม มาอีกห้ารอบยังไงสี่ เอ้ย อะไรวะไม่มีเอ้ยมีอยู่ห้าลืมดู เฮ้ยสองโอ้โหเว้ยสองกลมไม่มา สามมาหรือเปล่า เอาสองมาหรือเปล่าเอาหนึ่ง เอ้ย ยังไง ไหล สองกลมโอ้โหไม่มี เป็นสามกลมที่ตกลงมาโอ้โหเสียดายมาเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดโอเค เฮ้ย แซวไม่ได้เลยนะโอ้โหมาขออนุญาตปรับไปที่สิบบาทนะทุกคนนะ มา สองโอ้โหสองไม่เข้าพระเจ้าชาย โอ้โหโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยภาษาจีนอืม พูดไกลเกินภาษาจีนอะ มายังไง แล้วก็แล้วก็ยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชายไว้คู่อย่างนี้ระเบิดตูมไปหนึ่งทีแล้วโอ้ไม่มี ไม่มีอะไรเลยโอ้โห นะ แล้วก็จะเหงายาวกันหรือเปล่าจังหวะนี้สองกลมช่องแรกไม่มาโอ้โห เขาไม่มาตามนัดว่ะโอ้ เอ้ยเอ้ย ยังไงโอ้โห โอ้โห แตกแล้วจะลูดคืนหรือเปล่าจังหวะนี้อะไรวายคู่จังหวะนี้ตูมไปหนึ่งทีสองช่องแรกโอ้โห สองช่องแรกน่าจะมานะโอ้โหดู ผู้แซวไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะมาจังไง เฮ้ยไม่ได้เลยนะพ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้เลย อือหือ มา มา มาเถอะนะ มาเถอะมาจังหวะนี้ฮะโอ้โหโอ้โหเหี้ย ช่องสองดูมาทีละสองฟอง โอ้โห มาวายโอ้โหไม่มีคู่อีกอือหือ ห้าช่องแรกห้าช่องแรกเท่านั้น ห้าขีดโอ้โหไม่มี เฮ้ย มา มาเลยลูกพี่มาเลย โอ้โหมาจังหวะนี้ยังไงวายห้าไหลไปที่วายแล้วก็ห้าโอ้โหไม่มี โอ้โห มาวายคู่หนึ่งทีวายคู่อีกหรือเปล่า โอ้โหไม่มีไม่ไหลอีก เฮ้ย โอ้จะไม่ไหลให้กันหน่อยเหรอ เกินไปลูกพี่ โอ้โห สาม มาสองขีดห้าขีดสองขีดห้าขีดจังหวะนี้อะไรต่อ โอ้โห โอ้มาสองรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายวายคู่มาปลอบใจแล้วก็ระเบิดไปหนึ่งทีอะไรต่อจังหวะนี้ไม่มีโอ้โห เฮีย สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสาม ก็แตกอยู่แหละแต่แตกน้อยเกินโอ้โหพระเจ้าใจ ให้หามาใส่กันต่อจะรออะไร เฮ้ย เนี่ยถ้ามันลดกลับไปเหลือห้าร้อยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห กูเชื่อมึงเลยไอ้สัตว์ ว่าจะโดนลูดคืนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหห้ามาห้ามาจังหวะนี้อะไรต่อไม่มี อือหือ มาทีละฟองมาทีละฟองมาทีละฟองอะสามไปสามไปจังหวะนี้สองกลมเรียบร้อยกระชากใจไปหนึ่งทีโอ้โหเอ้ย โอ้โหมีภาษาจีนมาปลอบใจโอ้โหสองสองสองว่ะเฮีย โอ้โหนึกว่าจะไม่แตก มา โอ้แล้วมึงจะขนาดนี้แล้วนะ อือหือ โอ้ โหมาทีละฟองมาทีละฟองสองฟองวายคู่กับห้าของเขาแล้วก็สองขีดช่องแรกมาหรือเปล่าสองขีดโอ้โหไม่มา เฮ้ย โอ้โห มึงอย่ามาทีละฟองอย่าว่าดูมาทีละฟองแหละมาทีละฟองอ่ะไม่ชอบเลยสามสามมาจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยมาสามฟองเออมันต้องเป็นแบบนี้ดิวะโอ้โห มายังไงโอ้โห นี่ถ้ามึงไม่แตกนี่กูพอแล้วไอ้เหี้ยน่าจะโดนลูดคืนแล้วแหละถ้าฝืนเล่นต่อเนี่ย มาสามช่องแรกโอ้โหไม่มาอีกอื้อหือจะได้ ยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย ยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย เฮ้ยวายคู่ของเขากับห้าอีกหนึ่งกองแล้วก็วายสามตัวแต่อยู่ไกลเกินแต่ยังแตกอยู่กับห้าของเขาโอ้โห เฮ้ย เออสามร้อยแปดสิบแปด โอ้โห ว่าแต่วายเมื่อกี้แม่งอยู่โคตรไกลแต่มันก็ยังแตกนะฮะ มายังไงต่อยังไงต่อ มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าจังหวะนี้อะไรต่อภาษาจีนโอ้โหไม่น่ามี เฮ้ยมา หารอบ หนึ่ง อ่ะสอง โอ้โหแตกสองทีเองอือหือมาสี่ ยังไง โอ้โห มาสามรอบ ยังไงจังหวะนี้สองขีดสองขีดไหลไปหนึ่งทีกับวายและห้าของเขากับอีก เฮ้ยวายคู่เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหพันหก โอ้ยนึกว่าจะไม่แตกเออ โอ้โหมา เป็นเสร็จรวมตามคีพันเจ็ดเอออีกสองรอบมามึงดิมา โอ้โห โอ้ว่าไม่ได้รอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายยังไงจังหวะนี้สองกลมไหลไปหนึ่งทีแล้วก็ห้ามีหรือเปล่าโอ้โหไม่มี เฮ้ย โอ้โหสองพันสอง โอ้นึกว่าจะไม่แตกซะแล้วนะนึกว่าจะแบบเออสี่ห้าร้อยก็พอไอ้เหี้ยโอ้โหช็อตเมื่อกี้สามอย่างสวย โอ้โห โคตรเอาโอ้โหพอดีกว่ากู หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม
我听牌了。